มนุษย์มาอาศัยอยู่ที่เมืองอุทัยธานีเนี่ยทั้งหมด คือก่อนประวัติศาสตร์สองยุค เราไปเจอภาพเขียนสีที่อาจารย์เคยไปเห็นแล้วเนาะนะครับนั่นแหละก็ยุคหนึ่ง 3,000 ถึง 5,000 ปีนะครับ เรามาเจอโครงกระดูกนะครับโครงกระดูกที่1 ใน 7 โครงที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับอันนี้ 1,500 ปีก่อนประวัติศาสตร์ อยู่ที่เราเจอที่บึงทับแต้นะครับอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี อันนี้ครับหลุมข้าวก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยละ อันนี้ก็ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยเราได้มาที่เดียวกันหมดเลย นะครับที่เดียวกับที่เราเจอโครงกระดูกนะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์ จะมีผมเคยเปิดเข้าไปแล้วไป เขามีหม้อที่เจาะก้นด้วยนะครับ โครงกระดูกที่เราเจอเนี่ยครับยุค 1,500 กว่าปีเนี่ยเขาใช้โลหะแล้วนะครับเราไปเจอกลุ่มโลหะเนี้ย นะครับ แล้วก็ โค้งเหมือนเคียวด้วยก็เหมือนเขาทำการเกษตรแล้วทำนาแล้วนะครับมีเมล็ดข้าวเปลือกติดอยู่ด้วย นะครับพอหลังจากนั้นก็นี่ก็เป็นยุคทวารวดีทั้งหมดเลย ถ้าบึงคอกช้างอ่ะคือไปสำรวจ 2514 เนี่ย คือยังไม่ได้เจอนะครับยังไม่ได้เจอศิลาจารึกสามหลักนี้เรายังไม่เจอเลยชาวบ้านไปเจอที่หลังชาวบ้านไปเจอนะครับ
อืม
ดีนะชาวบ้านว่า ไม่เอาไปทำ คือยังว่าเห็นมีอักขระมีอักษรพวกนี้อักษรปรวะนี่แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นอักษรปรวะ นำไปไว้ที่วัดทุ่งสงบก่อน
อืม
นะครับ คราวนี้พอพิพิธภัณฑ์เรามีเนี่ย
วัดทุ่งสงบ
ครับ
ที่ใน ที่ในสว่าง
ในสว่างอะไรครับ ไปเจอก็บริเวณบึงคอกช้างนี่เลยครับแต่ว่าไม่ได้ตั้งสวยงามอย่างนี้นะครับวางและเกะแล้วก็ ตามมุมต่างๆก็เชิญมาไว้ที่นี่ นะครับก็ภาษา จะมีเขาเรียกภาษา ตามหลักฐานแล้วก็หลักที่หนึ่งเนี่ย
น่าจะเป็นสันสกฤตนะ
สันสกฤตครับแล้วก็ภาษามอญสองหลักเนี่ย นะครับ
อันนี้ภาษามอญ
ภาษามอญหลักที่สองหลักที่สาม บุญยสิทธิเขลา หลักที่สามนะเขียนปฏินาวุ จงเลือกไปทางนี้อะไรเงี้ย
อันนี้เคยได้ยิน
ครับ คราวนี้ ผมว่าจำอาจารย์ศีรษะไม่ได้ว่าท่านเรียกซุ้มดอกไม้อนุนะว่าเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ยเป็นปูนเป็นดินเผาเนี่ยฝั่งนู้นนะครับ เพราะอาจารย์ศีรษะเนี่ยผมเป็นคนยกเก้าอี้มาให้ท่านนั่ง <laughs> ท่านบอกว่า รู้ไหมอุทัยธานี ยุคทวารวดีเนี่ยเก่าที่สุดผมก็ถามว่าใช่ไหมอาจารย์ก็เขาบอกว่าเป็นยุคที่ไม่ได้โดนทำลายเลยเพราะเมืองอุทัยธานีเนี่ยเป็นเมืองปิดมาตั้งไหนแต่ไรนะครับ
ใช่ แต่ของมันหมดอะ
เพราะ ใช่แต่ของมันไม่รู้ไปไหนหมด
ต้องคิดใหม่ต้อง
เนี่ยครับเนี่ยอันเนี้ยครับเนี่ยอาจารย์ธีต้าบอกอันนี้แหละคือยุคทวารวดีที่เก่าที่สุด
นันทิยาวัตตะ
ใช่ อะไรนะครับ
นันทิยาวัตตะการหมุนหมุนวน
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ก็คือกับอะไรนะ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมันคือการหมุนวนก็คืออะไร
อืม เวียนว่ายตายเกิดอะไรพวกเนี้ย
เวียน ไม่ใช่เวียนก็ใช่เวียนว่ายตายเกิดก็ใช่แล้วก็หมุนที่คือมันไม่มีจุ
อ่า เหมือนเป็นกงกรรมกงเกวียนอะไรเงี้ยเหมือนสมัยเนี้ย
ดที่ไม่มีที่สิ้นสุดอะแต่ว่าหมุนตามขวาหมุนขวาอะไรก็ได้
อ่า ครับ อืม อาจารย์ศรีษะบอกว่า
เหมือนกับดอกไม้ดอกไอ้นั่นน่ะ
เขาเรียกเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
นั่นเนี่ยนะก็เรียกนันทิยาวัตตะ
คืออาจารย์บอกผมว่าที่อื่นน่ะมันเป็นปูนปั้นแต่ที่อุทัยธานีเป็นดินเผา อันนี้อยู่ที่ อาจารย์พระราธิสัยเอามานะครับ เป็นสมัยกรุงศรีเลยเป็นหลังคากระเบื้องสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้ ตู้นี้เราจัดเทิดพระเกียรตินะครับสมัยสมเด็จรัชกาลที่5เนี่ยเสด็จมาเมืองอุทัยธานีนะครับก็มา 2444 2449 ว่า2ครั้งนะครับ พระองค์ท่านมาครั้งนั้นนะก็มอบพระแสงราชศาสตราวุธ
อืม
หรือพระแสงดาบไทยให้เป็นอาวุธประจำเมืองอุทัยธานีตอนนี้อยู่ที่ศาลเยาวชนเขาทำห้องไว้อย่างดีเลย
อยู่ไหนตอนนี้
ตอนนั้นอยู่ที่ข้างห้องท่านผู้ว่านะครับตอนนี้เขาย้ายนะครับไปทำห้องไว้เก็บรักษาไว้อย่างดี
ค่ะค่ะ อันนี้มาตอนปีไหนเนาะ
นะครับ 2444
2400
ก็เราข้างเนี่ยอยู่ที่อุทัยธานีเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่นะครับก็มีมาตั้งแต่สุพรรณชัยนาทแล้วก็อุทัย เลยไปก็น่าจะมีนะครับแต่ก็ไม่เยอะ
ปกพระเต็มเลย
ใช่นะครับก็
ท่าตะโกปกพระขยาย
ท่าตะโกก็แถวหางน้ำแถวอะไรนะครับ
อ่า
ก็เขาก็จะ วิถีชีวิตเขาเนาะทอผ้าก็เขาเรียก
ต่อผ้านี่ใช่ไหมเราเข้า
ผ้าลายตีนจกนะครับลายผ้าอยู่ฝั่งนี้
อ่า เนี่ยสวย
นะครับ
ยิ่งใหญ่
ใช่ เป็น100 ปีแล้วนะครับกี่ทอผ้ากับผ้าผืนเนี้ย เป็นปู่ย่าตายายเขาพิพิธภัณฑ์เราตั้งมาเนี่ย13 สิงหา 2525 เนี่ยพอตั้งใหม่ๆเนี่ยเขาให้ยกที่บ้านเขามาเนี่ยอยู่ที่เขาต้อง50-60
ค่ะ
ปีแล้ว นะครับอยู่ใต้ถุนบ้านเขาเขาก็ยกให้
เขาก็ยกให้มาเลยใช่ไหม
บริจาคให้เรามาเลย ท่านสืบนาคเสถียรเสียชีวิตนะครับเมื่อปี 2533 นะครับ พอเสียชีวิตลงแล้วเนี่ยปีต่อมาเนี่ย 2534 เนี่ยองค์การยูเนสโกก็ขึ้นทะเบียน ให้กับ ห้วยขาแข้งของเราเป็นมรดกโลกนะครับเชิงธรรมชาตินะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นซากสัตว์ที่เราได้มาจากกรมป่าไม้ สังเกตที่หัวนะครับจะมีรอยกระสุนปืน ยิงที่หัวทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ล่าสัตว์ในป่า เป็นหัวอันนี้วัวกระทิง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติท่านสืบนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญ